วันนี้เรามาอันบอกครับผมเฮ้ย I'm Drake โอเคสวัสดีครับวันนี้เรามาอันบอกก็ซิลล่ากันนะครับทุกคนได้รู้อยู่แล้วแหละว่าผมชอบก็ซิลล่ามากมแล้ววันนี้ผมได้ซื้อก็ซิลล่ามาตัวนึงครับผมแต่ว่าก่อนที่จะอันบอกนะผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับคือนี้่ตัวนี้นะห็นที่ผมจะอันบอกคืออตัวนี้เวอร์ชันจิ๋วตัวที่มันเป็นไฟด้วยก็เลยสั่งเดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ยลืมไปตัวนี้ผมตั้งชื่อให้ว่ากิงกี่นะครับุกตัวนั้นชื่อกากิใช่ไหมกากิใช่ไหมตัวนี้เดีย๋ยวเราม,มาดูว่าจะเอาชื่ออะไรดีอ่ะนะครับเราได้กล่องมแล้วนะครับแล้วก็ได้ที่เปิดกล่องมานะครับนี่ ดืมบอกทุกคนนะคือผมอะสเสื้อนี่มาอยู่ที่สามัญเก้ามันเป็นของเอกพัด,ดก็ไปทำเป็นรังนกได้ ตัวนี้อ่ะคือผมยังไม่ได้ตั้งชื่อรีวิวเสร็จแล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะลองคอมเมนต์นะครับช่วยกันตั้งชื่อหน่อยครับแล้วถ้าผมชอบชื่อไหนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาชื่อนั้นอนะ่ะมาเป็นชื่อของไอ้เจ้าโกซิล่าตัวนี้อย่างเช่นตัวนั้นอนะ่ะชื่อกะจิใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นชื่อตามอะท,ที่ทุกคนตั้งมผมตื่นเต้นมากมาเลยเอาตรงน,น,นะ อันนี้เป็นตัวกอซิล่าเบอร์นิงกอซิล่านะครับของ2019เป็นของ X Plus แล้วก็เป็นตัวลิงบอยเวอร์ชันนะคะระับวัสดุมันจะทำจากวัสดุใสครับมาแก่เลยตเต้นเอาอตรงไปเอาอตรงนะที่ผมดูรีวิวไอตัวเนี้ยใน YouTube ผมมามองว่ามันเหมือนหมูย่างมากเดี๋ยวนี่ตากรองงเชื่อทุกคนก็งงนี่เดี๋ยวให้ดูโอ้โหสวยมากโอเคโอเคโอเค ชอบกลิ่นมันมากเลยกลิ่นที่แบบแกะของใหม่ๆอ่ะแล้วแบบมันจะเป็นกลิ่นพลาสติกน,นะน่ะโอ้ยเฮ้ยสวยมากโอ้ย สวยจริงกิวมมันดูแบบกรนะุบกรอบเนาะนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายก็คืออันเนี้ยจะเป็นซีนที่มันะั่ได้รับพลังงานจากตัวผีเสื้อถ้าใครดูหนะังคอซเซลานะ่าจะรู้มีพลังขึ้นมาไฟแบบนี้ยแล้วมันก็จะไปแบบไปสู้กับสัตว์ประหลาดตัวอื่นเงนี้ยอะไรเงี้ยมันก็จะได้ร่าง,น,น,น,าง Godzilla, นี้ครับนี่คือร่างเบิร์นิ่งกอเซลาครับดูรายละเอียดคือดีมากโคตรดีวัสดุของเจ้าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่โปร่งใสเห็นแบบด้านในเนี้ยคือถ้าเราเอาไฟมาส่องเอ่โผมีไฟ โอเคมาตองอ่ะอ่ะอ่ะไฟดาวบ์ไปมาตงปวสักไปไหนนะรอผมก่อนแป๊บหนึ่งหู<ฮ>้ยนี่เข้ามาใกล้ๆเก๋เห็นไหมทุกคนมันจะมีแสงออกมาเห็นอยู่เนาะอืมนนั่นแหละ เราจะเห็นเวยว่ามันจะมีแผลอยู่ตรงตัวตรงหัวอะไรเงี้ยแล้วก็ตามตัวเออเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองมันเลือดออกมานิดๆโอหโคตรจ้าผมมีไอเดียสําหรับชื่ออันหนึ่งนะก็คืออะไรดีหมูปิง้งนี่ คือตัวนี้ผมยังไม่ทำรีวิวนะครับเพราะว่าหลายๆคนเห็นในไ G ของผมแล้วแล้วก็ในติ k t o อกผมผมก็ชอบถ่ายตัวนี้ลงตัวนี้ผมเพิ่งได้มาเห็นไหมก็คือมันจะเป็นตัวที่แบบเอามาย่อให้ตัวมันน่าระะักจะเห็นรายละเอียดจากตัวเนี้มาอยู่ในตัวนี้หมดเลยสามารถดูได้นะครับนี่ก็คือตั้งแต่คีมตรงคอเนี่ยจนแบบตรงนี้ยกระดองเต่าหรืออะไรเนี่ยจนเฮ้ จิ๋วกอสิราสังเกตเท้าดีๆนะทุกอย่างอะ่ะมันมีในนี้หมดเลยเห็นปะเห็นตรงอกปะแล้วก็ลงไปตรงถึงเท้าอะ่ะทุกมันเหมือนกันหมดเลยไลาเลียมันอยู่ตรงนั้นหมดเลยของขาเนี่ยนี่ก็เหมือนกันเฮ้ยจ้า <c oughs> ว่ะเฮ้ยหวยนี่ใหญ่หวยนะเออแม้ว่าเขาอาจจะทําเป็นเวอร์ชันย่อลงมาเงี้ย <c oughs> คือไม่ใช่ขหองถูกอะ่ะมันเป็นของที่ดูมีราคาะครับมันมันไฮคอลเล็ตี้จัดๆนะครับผมมีกอซิราอยู่ประมาณ10กว่าตัวนะถ้าขยายให้ผมรีวิวเพิ่มก็สามารถบอกได้นะครับเอาตัวนี้เก็บแต่ ออจริงก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่แบบมาดูอะไรเล็กๆน้อยๆในชีวิตผมแล้วก็อนาคตเนี่ยใครอยากให้ผมรีวิวอะไรเพิ่มก็สามารถบอกได้นะครับแล้วผมจะถ้าเป็นไปได้ผมจะรีวิวให้แต่ส่วนใหญ่ก็ได้เป็นพวกกอสซิล่าหรือโมเดลอะไรพวกนี้แหละไม่ใช่สปอนเซอร์ครับแต่มันก็เป็นคนุาค่าทางใจผมนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับแล้วก็ถ้าขยายผมรีวิวกาซิล่าเพิ่มเต็มห้องเลยก็สามารถกดไลค์คลิปได้นะครับอ่าสี่หมื่นไลค์ก็แล้วกันนะแน่นาคตผมมีอะไรรีวิวเพิ่มนอกจากกาซิล่าหรืออะไรอย่างผมจะรีวิวให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันงามเป็นศิลปะชอบมากผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ คุณกับอย่างคุณกับผมผมลืมอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อน้องด้วยนะครับอ่าเรามาตั้งชื่อน้องให้ด้วยเดี๋ยวน้องไม่มีชื่อเนาะเดี๋ยวน้องไม่มีบ้านของข้าเจอกันไปแล้จริงๆเตือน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 รเซาสองตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหญ่ตัวนี้เป็นเวอร์ชันย่อลงมานะครับย่อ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 อย่อย่อย่ออย่อย่อย่อแหลมไปบอกโอเคตรงนี้ตัด โอเคอันนี้เข้ายินโทนนะกูคโคตรแบบคือมันเหลือตัวสุดท้ายเลยเว้ยมันเหลือตัวสุดท้ายจริงๆอ,อ่ะเพิ่มกูขออัดเพิ่มมีเดียวเพิ่ม <laughs>